สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำภาพซูมนะครับหรือว่าการซูมภาพนะครับ ด้วย Photoshop CS6 นะครับ อันนี้ก็เป็นการซูมภาพแบบง่ายๆเลยนะ โดยการใช้คำสั่งที่มีอยู่แล้วนะครับ เป็นการซูมภาพแบบเขาเรียกขั้นเดียวนะครับ ขั้นเดียวนะครับ ครับมาทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ให้เราเปิดภาพก่อนนะครับ มาที่ตัวไฟล์นะครับ แล้วก็ตัว Open นะครับ เลือกภาพนะที่เราจะทำการซูมนะครับ ให้เรามาที่ตัว Image นะครับ เพื่อทำการขยายไซส์นะครับ ก็ตั้งค่าเป็น 500 นะครับ ก็ดูภาพโดยประมาณเอานะครับ จากนั้นให้เรามาที่ตัวนี้ครับ Create นะครับ Video Timeline นะครับส่วนถ้าส่วนนี้ยังไม่มีนะครับ ก็มาที่ตัว Windows นะครับ คลิกที่ตัว Timeline นะครับเสร็จแล้วก็มาคลิกตรงนี้เลือก Create Video Timeline นะครับ เสร็จก็คลิกตรงนี้อีกทีหนึ่งไอ้ตรงนี้จะเป็นเส้นของเวลานะครับ ก็คือจะเร็วจะช้าก็อยู่ในนี้นะครับ จะเร็วจะช้านะครับ ก็ให้เลื่อนลงมาสักนิดนึงเอามาสักนิดนึงนะครับอย่างนี้ก็จะเห็นได้ชัดขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับให้เราคลิกขวานะครับ ตรงนี้นะคลิกขวานะครับ แต่ถ้าใครไม่มีนะตรงนี้ก็จะมีให้เลือกอยู่นะครับตัวนี้เราคลิกขวาตรงนี้เลยนะครับ ตัว motion นี่นะครับคลิกเลือก pan นะ and zoom นะครับ pan and zoom นะครับ คลิกเลย ตัวนี้ให้เลือกเป็น zoom in นะครับ อันนี้ก็ให้เราเลือกเป็นขนาดของภาพนะครับ ก็เป็นความโตของภาพเนี่ยนะครับ ว่าเราจะให้เนี่ยเขาขยายออกมาเท่าไหร่นะครับ นี่ผมเลือกไว้ที่ 50 นะครับเนี่ยภาพก็จะขยายมาประมาณนี้นะครับ ถ้าจะให้มากกว่านี้ก็เป็นที่ตัวเลขนะครับ 60 70 ก็จะได้มากขึ้นนะครับ คราวนี้ต่อไปนะครับ ต่อไป ให้เรามาที่ตัวนี้นะตัวนี้ครับให้คลิกตรงนี้เลยนะครับ จะเห็นคำว่าตัว transform นี่นะครับไอ้ตัวนี้เรายังไม่ใช้นะครับ ก็ให้เราคลิกออกไปก่อนนะครับ คลิกออกไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ติ๊กขึ้นมาใหม่นะครับเสร็จแล้วก็มาคลิกตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกตรงนี้ครั้งหนึ่งนะครับ จะได้ตัวนี้แล้วครับนะต่อไปก็ Ctrl แล้วก็ตัว T นะครับ Ctrl แล้วก็ตัว T ต่อไปก็ Shift ค้างไว้นะครับ ปรับภาพให้เท่ากับของเดิมนะครับ ให้เท่ากับของเดิมที่เรานำมานะครับปล่อยนะครับ เสร็จแล้วก็ลากเข้ามา อย่าลืมนะครับ เวลาทำตัวเนี้ยของเราต้องอยู่ที่โหมดของ move เครื่องมือ move tool นี้ก่อนนะครับจากนั้น enter เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้ว ก็นี่แหละครับ นี่ครับ นะครับ คราวนี้เราก็จะทำการเล่นนะครับ เวลาเขาจะเล่นกลับหลังให้เรานะครับ ก็ นะครับ ก็จะเป็นการสร้างภาพซูมนะครับ อย่างง่ายๆนะครับ เป็นภาพแบบใช้ภาพเดียวนะครับ ซึ่งองค์ประกอบก็มีไม่มากนะครับ รายละเอียดก็ ถ้าละเอียดมากกว่านี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกทีนึงครับ จะเป็นการใช้ ตั้งแต่2ภาพขึ้นไปนะครับ ในการแพนแล้วก็ในการซูมนะครับ ครับ นี่นะครับประมาณนี้นะการซูมภาพนะครับ ครับวันนี้ผมก็แนะนำวิธีการสร้าง ทำภาพซูมหรือว่าการซูมภาพด้วย Photoshop นะครับ ด้วยคำสั่งง่ายๆนะครับ ไม่กี่ขั้นตอนและใช้เวลาไม่กี่นาทีนะครับ วันนี้ผมก็ แนะนำเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ